สวัสดีครับ วันนี้ ได้น้ำนี่มาลอง จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาลองหรอกครับ เดินผ่านที่เซเว่นแล้วก็เห็นมันแปลกๆก็เลย หยิบมาดู แล้วก็ซื้อมาเลย โดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามันคือน้ำอะไร อ่ามันเป็นยี่ห้อ เอ้ยไม่ใช่ยี่ห้อนะ เซ็ปเป้ เซ็ปเป้นี่เป็นบริษัททำน้ำ อ่า คีฟ CBD Water Chamomile สงสัยสิมันคืออะไร ไอ อ่าเดี๋ยว ยังไงดี เออ CBD เนี่ย มันเป็นสารอย่างหนึ่ง ที่สกัดมาจาก กัญชาอ่ะ มันก็คือน้ำผสม สารสกัดจากกัญชานี่แหละอ่า แต่ว่า มันยังไงล่ะ สารสกัดจากกัญชาจริงๆมันมีอยู่สองตัวนะ คือ CBD ที่เราเอามาทำน้ำที่สกัดมาเนี่ย คือ CBD มันมันมัน ต้องใช้กระบวนทางการไอ้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการสกัดอ่ะ มันไม่เหมือนกับ อีกอย่างหนึ่ง ที เอช ซี เอองงกันไหมล่ะ เดี๋ยวมันเอาใหม่นะมีสองอย่าง CBD กับ ที เอช ซี อ่า ที เอช ซี เนี่ย มัน มันจะได้จากกัญชา จากตอนไหน จากการสูบ อ่า แต่เจ้า CBD เนี่ยมันจะได้จากการสกัด แล้วผลมันต่างกันนะ เจ้า ที เอช ซี เนี่ย หรือภาษาอังกฤษมันย่อมาจาก อะไรวะดูดิ เตตรา ไฮโดรแคนนาบินอล โอ้ชื่อมันเรียกยาก ไอตัวเนี้ย ถ้าเราสูบเข้าร่างกายเหมือนที่คนโบราณเขาสูบกันนะที่แบบ เอากัญชามา หั่นแล้วก็สูบ สูบควันมันอะแล้วก็เราจะเห็นว่า คนสูบ จะแบบอาการซึมๆถ้าสูบมากก็จะอาจจะมีอาการหลอน ถ้าสูบต่อเนื่องกันนานก็แบบ มีผลทางจิตประสาท ร่างกายทรุดโทรมอะไรประมาณนี้ครับ คือนั่นคือได้ได้ปริมาณมากและซ้ำๆๆกันเกินไป แต่พอเขาสกัดมาเป็นเจ้าตัวเนี้ย CBD หรือ แคนนาบะไดออลเนี่ย แคนนาบะไดออลเนี่ยเออ แหมชื่อมัน พูดไม่ค่อยจะติดปาก ไอสารตัวเนี้ยมัน มันได้มาจากการสกัดต่างหาก ซึ่งฤทธิ์ฤทธิ์มันก็ต่างกันนะเจ้าตัว CBD เนี่ยสารสกัดมันมีฤทธิ์ที่แบบ เมื่อเราใช้เนี่ยมันจะช่วยให้การผ่อนคลาย แต่คุณไม่ต้องห่วงนะว่าไอ้น้ำไอ้พวกเนี้ยที่เดี๋ยวนี้ที่เขาผลิตมาขายเป็นขวดขวดขายตามร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันจะอันตรายเหมือนกับ ร้านข้างทางที่เขาทำขายกันเองอ่ะ คือไอ้พวกนี้เขาเขาทำมาเขาผ่านออ ยอไงคุณ แล้วก็ คำนวณแล้วว่าโอเคสารที่ใส่ลงไปเนี่ย มันจะได้เท่าไหน และจะไม่มีผลต่อร่างกายอ่า แล้วก็มันมีตัวนี้มีส่วนผสมอะไรมั่งวะเดี๋ยวอ่ะนี่มาต่อนี่เลย น้ำฟักเขียว มีส่วนผสมของน้ำ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ น้ำฟักเขียว เข้มข้นนะ Winter Melon Juice แล้วก็คาโมไมล์ นี่ แล้วมีอะไรเนี่ย ซูคราโลส อืมไม่ต้องสนใจสนใจนี่ดีกว่า คำเตือน คือความที่มันเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของ สารสกัดจากกัญชาเนี่ย เขาก็แนะนำมาเลยนะว่า สตรีมีครรภ์ และที่ให้นมบุตรอ่ะ ที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยหรือคือมีลูกแล้วกำลังให้นมเนี่ย ไม่ควรดื่มเลยนะ แล้วก็ คนที่ดื่มแล้วมีอาการผิดปกติ ก็ควรหยุด ไม่ใช่จะจะบี้ระบันดื่มต่อว่าเห็นแล้วมันเสียดายอะไรอย่างนี้ ผู้ที่แพ้หรือไวต่อสาร cbd หรือ ที เอช ซี ก็ไม่ควรรับประทาน ไอ้อันเนี้ย คนดื่มแต่ยังไม่รู้จนกว่าจะได้ลองว่าตัวเองแพ้ตัวไหน เพราะว่าถ้าเราสังเกตตามข่าวอะ สมัยที่เขาปล่อยปล่อยให้ไปกัญชาเสรีแรกๆอะ แล้วมีร้านนู้นร้านนี้เอามาทำเป็นเมนูแปลกๆสังเกตไหมเอามาทอดมาต้มแล้วก็มีคนไปดื่ม แล้วก็มีอาการ ชักหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย อ่านั่นอะคือ มันไม่ได้เป็นกันทุกคนไง มันเป็นเฉพาะบางคน แล้วก็ผู้ที่เป็น ก็อาจจะ รับสาร มากเกินไปอ่ะ มากเกินกว่าที่เขากำหนดอ่ะ อันนี้ ที่สำคัญเลยนี่ มันจะทำให้ง่วงนอนง่วงซึมอ่า เมื่อดื่มแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเพราะว่ามัน มันอะไรก็ช่วยผ่อนคลายเออมันเหมือนกับว่า เราง่วงแล้วดื่มเข้าไปก็ช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ เขาขายราคา ยี่สิบห้า บาทครับ นี่สี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำก็ ขวดใสๆเลย เขามีสองขวดนะมันมีสอง สองรสแต่ไออีกขวดนะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นรสอะไร เราเลยหยิบขวดนี้มาลองก่อน ไอ้ส่วนไอ้คาโมไมล์เนี่ย มันก็เป็นดอกไม้อย่างหนึ่งมั้ง เป็นดอกตุ้มเล็กๆ ถ้าใครเคยได้ยินชาคาโมไมล์อ่ะ เออ นั่นแหละ มันมีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายเหมือนกัน เขาคงเลยเอามาผสมกัน อยากรู้ว่าต้องลองแล้วรสชาติมันเป็นไง พล่ามมาเยอะแล้ว ชึบ นี่ อื้อหือ มันไม่ มันไม่มีความซ่านะ แต่มันมีกลิ่น กลิ่นหอมมันอ่อน แต่ไม่รู้หอมอะไรเหมือนกัน น้ำมันคงใส ใสเป็นน้ำเปล่าเลย วางเนี่ยถ้าไม่บอก มันก็เหมือนน้ำเปล่านี่แหละ หรือไม่ก็ เหมือนสุราสี่สิบดีกรี อืม ดื่มก่อน อืม มันมีรสหวานนิดเดียวนะ นิดเดียวจริง มันจะใกล้เคียงน้ำเปล่าเข้าไปแล้วล่ะ รสมันรสรสมันอ่อนอ่อนมากๆ แบบ จะบอกว่ามันจะหวานหวานอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีความหวานอ่ะ อ๋อนี่ไง นึกตั้งนาน นี่ หวานแบบน้ำผึ้งอ่ะ น้ำผึ้งผสมน้ำมันอ่อนอ่ะ เออ ประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องนี่ เรื่องไอสารสกัดไอ cbd ที เอช ซี อะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณสนใจอ่ะ คุณก็เข้าไปเปิดในเว็บได้นะ นี่ ของกรม กรมอะไรวะ กรมส่งเสริมสุขภาพจิต นี่เขาก็จะมีรายละเอียดอะไรพวกนี้มาให้ มาว่า เนี่ย สารสกัด ที เอช ซี มันคืออะไร นี่ cbd มันคืออะไร อืม กินก็อยากไปกินเยอะครับ ไม่ใช่เปลืองตังค์ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า โชคดี พระคุ้มครอง สวัสดีครับ